สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลนะคะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่คือการงานอาชีพที่เหมาะกับคนราศีมังกรค่ะ อาจารย์ฝากกดติดตามกดแชร์ คอมเมนต์เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆ จากคลิปนี้ด้วยนะคะ ใครที่กดแชร์นะคะ เป็นการเปิดดวงให้กับคนที่เกิดราศีมังกรนะคะ การงานและอาชีพจะเหมาะกับงานที่ต้องใช้สติปัญญา ความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างสูงเลย หรือเป็นอาชีพที่ต้องใช้ทักษะความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เช่น นักบริหาร นักการเมือง นักปกครอง เจ้าของกิจการ นักธุรกิจ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับทหารและตำรวจ องค์กรระหว่างประเทศ รวมถึงงานด้านเกษตรอุตสาหกรรม หรือการทำธุรกิจระหว่างประเทศ จะปังมากๆค่ะ คนราศีมังกรค่ะ